มาเบิ่งงัวใส่ใหญ่เด้อบัดนี้ครับ พี่น้องครับ สูงร้อยเท่าใดก็พอว่าน
55
สูง155ครับมื้อนี้สิมาลดราคาครับ ผู้ใดเล่งโคมนี่ไว้ครับ พ่อว่านเปิดไว้มื้อนี้ เท่าใดพ่อว่าน
35,000
35,000เด้อพี่น้อง โคมลูกเพศผู้ครับ เป็นงัวใหญ่ครับ งัวใหญ่หนาโหนกๆครับ 35,000ครับพี่น้องครับ โคมนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ พี่ พี่ พี่ไผมาของใหญ่ครับ เพราะว่านกำลังป้อนหญ้าครับ 35,000ครับพี่น้องครับ ลูกเพศผู้ ลูกประมาณจักเดือนเพราะว่าน
5 เดือน
5 เดือนได้เด้อครับงัวเพิ่นใหญ่ครับ งัวใหญ่5 เดือนก็โตใหญ่หนึ่งลูกเพิ่นก็ได้ เป็นลูกเพศผู้ครับ
ที่เรา บังไว้ลูก
แม่นี่คาดว่า อีกบ่โดนสิขึ้นครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับ อาจสิเริ่มมีน้ำเมือกออกแล้วเด้ครับแม่ครับ เจ้าของเก่าเพิ่นบ่ได้ซ่อมครับ 35เท่านั้นพี่น้องสนใจโทรมาเด้อโทรหาพ่อว่านได้ครับ นมกะซีเต่าอยู่กีบเล็บขอเท่าก็งาม นาเลี้ยงครับโคมนี่35,000งัวคาแสนสมัยตะกี้เด้นี่ คุณน่ะ นาโนกโนก อู้นาโนกแห้ง เป็นตะเลี่ยงโคมนี่ครับ เพราะว่านลดลงมาเหลือ35,000นะครับใครสนใจ ส่งฟรีก็200 โลครับ
โหนกอีโหนก
เอิ้นว่าอีโหนกครับ <laughs> คุณน่ะโอ้ยเชิดดีขนาดเลย
โหนกสุดรอ
หูดีเชิดดี
ปล่อยเข้าเฉย
ปล่อยเข้าเขาไปจับก็ได้ สูง155ครับ อีกบ่โดนก็สิได้ผสมครับ เพราะว่าอาจสิลอยขึ้นแล้วเมื่อนี้เห็นน้ำซึมๆออกครับ
ลูกเกียโค้งลูกเนี่ยโค้ง
ลูกก็อยากโค้มแม่แล้ว เดี๋ยวก็สิเป็นสัตว์เดี๋ยวก็สิขึ้นนะครับ เล็บงามหมด35ครับ แม่ลูกโคมนี่ เพราะว่านเปิดไว้ พิกัดอยู่บ้านหนองแสงคือเก่าครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่ครับแม่ ว่าเพิ่งได้ลูกตัวที่สองเนาะ
โหนกโหนกโหนกตัวที่สอง
นี่ เอิ้นชื่อได้
อีโหนก
นะ
สอง
โหนกดีขนาด หูพอดีครับบ่แม่นหูยาวคักนะครับใบหูพอดี
รูปรอ รอบอกรอ
โอ้หน้าโหนกแห้งครับสมชื่อครับ หน้างามงัวตัวนี้ครับ 35,000ส่งฟรี200โลครับลูกเพศผู้วัย5 เดือน
ไกลก็หันคุยกันได้
5 เดือนสิเข้า6 เดือนแล้วครับ งัว5-6 เดือนกับตัวใหญ่ครับพี่น้องครับเพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่เด้ แม่สูง155ครับ พี่น้องเอาไปนี่รอผสมเลยครับ คาดว่าอาจสิขึ้นแล้ว เจ้าของเก่าเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งครับ สิขายอย่างเดียว
ว่าไม่ยิ่งเนี่ย
งัวไม่ยิ่งเลี้ยงอีกต่างหาก
มันบ่ได้ชอบผัวบ่อยู่
ใครสนใจครับโคมนี่ครับผู้ใดเห็นคลิปเมื่อวานครับ กะโทรหาพ่อว่านเด้อ
ลูกมาหาพอมาลูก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 
มื้อนี้พ่อว่านลดให้ครับ เหลือ 35,000จากราคา37ครับนี่ลูกครับนี่เด็ดแห้ง เด็ดแห้งบัดนี้ โอ้ยบ่องลอยๆเฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้หรือพ่อพันธุ์แก่สมรับจ้างก็ได้ครับลูกเพิ่นครับ แต่ตอนนี้เพิ่นสมบ่ทันได้เด้อเอาไปเลี้ยงไว้ซะก่อนครับพี่น้องครับ หน้างามหน้ารอว่ามันแม่ พุ่นน่ะ
ตอนละ
โหพอดี35ครับ สนใจโทรมาครับ
อีเนาะ โอ้ได้เลย
โอ้ให้ลูกดีครับนั่นนั่นนั่นสีสมแม่เลยนะเอาสีสมเลยได้ครับสีสมเลยได้ครับนะสีสมเลยได้ครับ
เอาไปชม จะขึ้นอยู่อ่ะ
สีสมเลยได้ครับ
สุดรองโผดได้มึง
คุณนะ เบิ่งครับ โอ้ดีเชื่องดี แม่กับเพศดำมีขาบน้ำ มีขาบน้ำจักน้อยครับ กำลังสีขึ้นก็เป็นได้พี่น้องซื้อไปมื้ออื่นนี่สมได้เลย คุณนะลูกหัวเก่าหัวก็ได้ครับ หัวใส่ใหญ่ครับ ไผมักของใหญ่กะโทรหาพ่อว่านเด้อครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน สนใจโทรมาครับ สวัสดีครับผม